เขาเข้ามาเลยครับตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้ตัวครับผมนอนอยู่ในห้อง เขาเข้ามาถึง ห้องผมเลยครับเปิดประตูเข้ามาเลยผมนอนอยู่ชั้นสอง
ครับเขาแจ้งว่าไง
แต่ว่าแม่ผมอยู่ชั้นล่าง เขาเปิดประตูนะรั้วเข้ามาในบ้านแล้วก็เข้ามาประตูหน้าบ้านอีกต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ตามคลิปที่ได้ลงไปในเฟซนะครับ
เขามีหมายศาลไหม
ตอนแรกเขายังไม่ให้เราดูครับเขามาค้นถึงห้องผมเลยก่อนเลยครับพอเขาค้นอะไรเสร็จแล้วเขาได้หลักฐานอะไรไปแล้วเขาถึงจะมาให้เราเซ็น ไอ้ยินยอมเกี่ยวกับการบุกตรวจค้นเนี่ยครับเขาบอกว่าอันนี้ผมไม่ได้เป็นคนเสนอให้เขานี่นะครับผมก็ไม่กล้าไปติดสินบนเพราะกลัวให้มันจะเป็นคดีร้ายแรงอีกแต่ว่าเขาเสนอมาว่า ถ้ายอมช่วยพี่จำนวนเท่านี้เท่านี้ พี่ก็จะช่วยให้น้องไม่ต้องมีคดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วจ่ายให้เขาไปเท่าไหร่ครับ
ตอนแรกเขาเรียกมา7หลักครับแต่ว่าผมบอกว่าผมสู้ได้แค่ผมมีแค่6หลัก เขาบอกงั้นเอาครึ่งหนึ่งก็ได้ครึ่งหนึ่งของ7หลักก็500,000ใช่ไหมพี่แต่ว่าต่อไปต่อมาก็ผมได้ที่300,000ครับก็ยอมจ่ายให้เขาไป300,000
จำนวนเงิน300,000นี่เราไปยืมมาใช่ไหม
ครับยืมกับคนในครอบครัวครับแล้วก็ให้น้องโอนเงินไปให้เพื่อนแล้วให้เพื่อนกดมาให้ต่ออีกทีนึงครับ
อืม
เขาไม่ยอมให้รับโอนนะผมจะให้โอนก็ไม่โอนเขาจะให้ผมจะขอไปกดออกมาเองเขาก็ไม่ยอมครับเขาต้องให้คนนอก
อืม เหมือนจะกลัวเป็นหลักฐานอะไรหรือเปล่า
ใช่ครับ ให้คนนอกเขา กดแล้วก็เอามาให้ถึงที่เท่านั้นครับแล้วก็ต้องเป็นเงินสดแล้วก็ต้องแอบให้ด้วยครับ แอบให้กับคนคนนั้นเองนะครับ
เอาไปให้ตรงไหน
เอาไปในห้องที่ผมโดนสอบสวนเลยครับที่ตชดเลยครับ
อ๋อไปให้ที่ ในฐาน
ที่ตชดเลยนะ
ใช่ครับที่ตชดเลยครับ
ที่อยู่ตรงข้างข้างอำเภอนี่ใช่ไหม
ตรงไหนฮะ
ครับตรงทางไออยู่ข้างทางขึ้นลงมาแม่สายครับอยู่ใต้สะพานลอยครับ
อ่าอ่า อ๋อ
เขาไม่ได้บอกชื่อไว้อะครับแต่ว่าเขาบอกผมถามเขาว่าเขาเป็นใครเขาบอกเป็นตำรวจตระเวนชายแดน
แล้วยังไงพอจ่ายไปแล้วเกิดอะไรขึ้นครับคดี
พอจ่ายไปแล้วเขาบอกว่าเขาจะพามาเสียค่าปรับแค่ที่โรงพักแล้วก็เรื่องก็จะจบแต่สุดท้ายว่าผมมาเสียค่าปรับแต่ว่าผมก็ต้องดำเนินตัวดำเนินคดีแล้วผมก็ไปสารภาพ ที่ศาลตอนนี้ผมโดนศาลตัดสินเรียบร้อยแล้วครับ
อืม ครับ
จำคุก1เดือนเหรอครับ
จำคุก1 เดือนใช่ครับ
ข้อหาเลยครับ
ข้อหาชักชวนเล่นการพนันครับ
ครับแล้วได้ทำจริงไหม
ครับทำจริงครับยอมรับว่าทำจริงมีน้องผมกับแฟนผมซึ่งไม่เกี่ยวข้องด้วยโดนลักไอโดนพานำพาตัวไปด้วยครับโดนไปกักขังที่นู่นด้วย
อืม ที่ไหนฮะ
ที่ตชดแม่สายครับ
อ๋อ
แล้วตอนนี้ปล่อยมายังครับ
ปล่อยมาพร้อมกันหลังจากที่ให้เงินเข้าไปครับ
อ๋อ
อยากฝากอะไรถึงผู้บังคับบัญชาระดับสูงของตำรวจมั้งครับว่าให้มา ช่วยดูแลเรื่องนี้
ครับก็อยากให้มาช่วย ดูแลเรื่องนี้หน่อยนะครับผม ก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่พอดีได้พี่ชายผมมาช่วยไว้ ก็อยากให้ก็อยากขอเป็นธรรมให้กับตัวเองเนี่ยครับ แล้วก็ครอบครัวผมด้วย เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยด้วยครับ